เอาก่อนจะถึงสิบคนสักเล็กน้อยก็คือว่า ฟูแล่มเนี่ย เวลารับจะรับแบบ สี่ สี่ สอง ตัวหน้าเขาสองตัวคือคิมิเนสกับเปเรล่าเนี่ยจะคอยที่จะบล็อก อัดบอล แรกของเซนเตอร์เราที่จะ ส่งไปที่กราเฟนเบิร์กอันนี้คือตอนที่เรายังมีสิบเอ็ดคนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบอลที่เราจะเจาะทางลึกโดยตรงเซนเตอร์ทะลุกลางเนี่ยมันจะยากเพราะสองตัวนี้จะคอยสกรีนอยู่ นะครับคอยสกรีนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบอลก็จะต้องออกมาทาง ทางด้านข้างไปกักโปไปอะไรอย่างนี้ จะเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเวลารุกเนี่ย shape น่าจะอยู่ประมาณที่ เอ่อ สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งก็คือกราเฟนเบิร์กสองก็คือโจนโจนส์กับโซบอสไลน์ นะครับแล้วก็ข้างหน้าสามก็คืออย่างที่เราทราบกันคือกักโปดีอาร์สแล้วก็ซาร่าส่วนสี่หลังก็ก็ตามนั้นนะครับโดยเป็นชุดที่ปรับจาก จิโรนาเนี่ยสองคนก็คือเอาดีอาร์สกับ กักโปลงมาเป็นคู่หน้านะครับ อันนี้ก็คือคือ pattern หลักๆซึ่ง มันก็ได้ใช้ pattern นี้ประมาณแค่สิบเจ็ดนาทีแต่ว่า มันก็ไม่ง่ายอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ง่ายเพราะว่า นาทีเดียวหรือไม่ถึงดีผมจำไม่ได้ที่โรเบิร์ตสันโดนไปก่อนแล้วก็ ห้าหก นาทีเปเรล่าไปอัดกราฟเบิร์กคือ ฟูลแลมก็มามาแบบ เต็มนะครับเราก็เล่นไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เอ่อแล้วก็ไปเสียประตูแล้วก็เหลือสิบคนทีนี้มาเข้าในสิบคนเนี่ยนะครับ สิบคนช่วงแรกเอาเอาเป็นเอาเป็นสิบเอ็ดคนหน่อยสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ดีนะในช่วงสิบเจ็ดนาทีแรกซึ่งเราตามนาทีที่สิบเอ็ด คือมันยังอยู่ในช่วงปรับตัวแล้วก็อย่างที่ทราบกันลิเวอร์พูลช่วงครึ่งแรกช่วงต้นเกมก็ จะเป็นทีมที่อาจจะเริ่มต้นช้าหรือว่าดูเชิงไปก่อนเก็บพลังก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้พอเหลือสิบคนปุ๊บเนี่ย นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้เนี่ยอาจจะด้วยเราไม่มีกองหลังซิมิการไม่อยู่เลยยังไม่อยากเสี่ยงเปลี่ยนเร็วเนี่ยก็เลยโยกเอากักโปเนี่ยลงมา ช่วยทางซ้ายเหมือนกับเป็นแบ็กซ้ายก่อนก็คือมาคือคือหนึ่งคนทำสองหน้าที่นั่นแหละนะครับก็คือทางกราบซ้าย แต่ก็ไม่ work นะครับเพราะแฮร์รี่วิลสันเด็กเก่าของเราเนี่ยมักจะเรียกว่า ไปยืนค้ำอยู่แล้วก็ได้บอล direct ยาวจากแดนหลัง ซึ่งก็สร้างความปั่นป่วน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สล็อตเองเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแท็กติกตรงนี้เยอะมากเออคือคือ เท่าที่แกะแกะดูก็คือมีโจโกไปยืนแบ็คขวายืนแบ็คซ้ายเทรนต์ไปยืนริมเส้นขวามา invert ใน นะครับพยายามที่จะปรับต่างๆนานาก่อนสุดท้ายเนี่ยมันจะมาลงที่ว่าถอยกราเฟนเบิร์กลงมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ โจโกเมสไปยืนแบ็กซ้ายนะครับเป็นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟกับฟานไดแล้วก็แบ็กขวาเป็นเทรนต์เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้แหละมันเริ่มที่จะ ลงตัวมากขึ้นแล้วก็กลางก็แน่นอนนะครับก็เป็น เอ่อก็เลยเล่นเหมือน สี่ สอง สาม ก็คือเป็นกลางก็เป็นเอ่อโจนส์กับเป็นเอ่อโซบอสไลน์แล้วก็ข้างหน้าก็ก็สามคนนะครับ คือ มันก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็บอลเนี่ย เรียกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับกราเฟนเบิร์กก็ตันกับฮิมิเนสได้บอลจังหวะสองจากฮิมิเนสไปให้วิลสัน ก็น้อยลงอย่างน้อยข้อหนึ่ง การที่กราเฟนเบิร์กไปยืนเซนเตอร์เนี่ยสามารถตัดบอล direct ไปที่ฮิมิเนสเนี่ยได้แล้ว นะครับแล้วก็ช่วยทำให้ เกมรับลิเวอร์พูลเนี่ยเสถียรขึ้นดีขึ้นขณะที่เกมรุกก็ใช้การโต้ direct เลยในเมื่อตรงกลางลำบากก็คือไปที่กักโปเลยไปที่ซาร่าเลยนะครับจนครึ่งแรกดีอาร์สมีโอกาสมงหนึ่งครั้งนะครับ ก็น่าจะข้ามคานไปนะครับจากการที่เราเปลี่ยนแท็กติกครึ่งหลังโมเมนตัมยังมามีการไปสอบถาม ทั้งกักโปทั้งเอ่อหรือว่า ฟานไดเหมือนกันว่าทางอาร์เนอร์เนี่ย มีการพูดอย่างไรนะครับมีการแก้เกมอย่างไรแต่หลักๆก็คือมีการพูดในเรื่องของ intensity นะครับก็แน่นอนลิเวอร์พูล มาก็บุกเลยในครึ่งหลังแล้วก็ได้ประตู อย่างเร็วนะครับในครึ่งเวลาหลังจากบอลที่โต้จากแดนตัวเองเริ่มจากเทรนต์นะครับไปจบที่ซาร่าเปิดแล้วก็กักโปนั้นพุ่งโหม่งเข้าไปก็ถือว่าการแก้เกมนั้น คือจบสมบูรณ์นะครับสิ่งที่ผมพยายามจะพูดตรงนี้ก็คือว่า อาร์เนอร์เนี่ย ปรับ มากกว่าหนึ่งแท็กติก จนสุดท้ายก็คือไปลงตัวที่กราเฟนเบิร์กเป็นเซนเตอร์เหมือนทำสองหน้าที่เป็นทั้งเซนเตอร์แล้วก็ ช่วยรับเป็นเหมือนมิดเป็นเหมือนกับมิดฟิลด์ด้วยนะครับขณะที่ก็คือบอลก็ออกทางริมเส้นเนี่ยมากขึ้นนะครับจนจนได้ประตูจากจากการขึ้นบอลทางริมเส้นนะครับซึ่งก็สวิตช์จากฝั่งขวาดีอาร์ตมาซาร่าซาร่าเปิดเข้ากลางแล้วก็ก็กักโปโมกนะครับก็มีการแก้เกมสู้ในลักษณะนี้ แล้วก็ทำให้อย่างน้อยเนี่ยเราตัดเกมรุกของของฟูลแลม ได้ขณะที่เกมรุกการ control เกมตอนที่มีบอลเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ มีโอกาสมากกว่าพูดได้เลยคือมีโอกาสมากกว่าแต่ว่าด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่าฟูลแลม วางกับดักมาดี วางแผนการเล่นมาดี โดยเฉพาะเขาก็เจาะทางฝั่งขวาของเรานะครับ หรือทางซ้ายของเขา แล้วก็แบ็กซ้ายที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างแอนโทนีโรโรบินสันนะครับ ก็ ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยทำให้ ทั้งประตูแรกประตูที่สองก็เกิดจากโรบินสันนะครับ มีส่วน ในการ ในการที่จะ cross หรือเปิดเข้ามา แล้วก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยเติมเกมรุกขึ้นมาสุดทางเลยนะครับ ถึงเส้นหลังเลยทั้งสองครั้งนะครับ ก็ต้องชมเชยนะครับ ใน ในจุดนี้ของของฟูลแลมด้วยเหมือนกันว่า ฟูลแลมก็คือ รับ แล้วก็ รอที่จะโต้เมื่อมีโอกาส โอกาสลิเวอร์พูลก็จำกัดให้เหลือน้อยมากแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกโชคเราด้วยอะไรด้วย จังหวะเราด้วย ก็เลยทำให้เรา เสียประตูที่สอง จากการยิงเข้ากรอบสองครั้งแรกของ ของฟูลแลมครับ
นี่ก็ อืม มีการพูดถึงวิลสันเหมือนกันก่อนนี้ก็บอกวิลสันเนี่ยเล่นเล่นดีในนัดนี้อีกอ่ะก็ก็ ใจหนึ่งก็ก็ดีใจนะที่เห็นวิลสันเล่นดีแต่ก็แหมมันดีเอานัดนี้อ่ะผมคำถามที่ผมติดไว้ก็คือคุณกองดินถามครับพี่ท็อปครับ ทำไมถึงถอดเทรนต์ออก อืม ทำไมถึงเลือกที่จะถอดเทรนต์ออกครับ
ก็ตอบยากนะ ข้อนี้ผมว่ามันก็ อันดับแรกก็คงจะต้องพยายามเซฟตัวผู้เล่นกองหลังด้วย
อืม
ตอนนี้ก็เหลือแค่สี่คน แต่โชคดีที่ รบสเนี่ย ถ้าโดนแบนก็คือโดนแบนนัด คืนวันพุธนี้ ที่จะเตะในคาราบาวคัพพอดี
ครับ
ก็จะสามารถกลับมาเล่นบอลลีก กับสเปอร์ในวันอาทิตย์ได้ เพราะเนี่ยมันเป็นการแบนนัดที่อาจจะ ใช้เด็กลงได้อะไรได้พอดี เพราะเนี่ยกำลังพูดว่ากองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเหลือห้าคนเพื่อที่จะเล่นสี่ตำแหน่งนะครับ ก็สี่ตัวจริงเราทราบอยู่แล้ว ตัวสำรองก็คือคอนซ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันคือเทรนต์ไม่สามารถที่จะเจ็บเจ็บเจ็บได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าตอบก็คือว่ามันคงจะต้องมีการ
อืม
เซฟตัว ไว้บ้าง ในเกมที่กำลังจะเข้ามานะครับ โดยเฉพาะต้องไปเยือนสเปอร์ด้วยในวันอาทิตย์ในวันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มครึ่งที่ไวท์ฮาร์ทเลนเวลาประเทศไทยนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเป็นเหตุผลหลักแหละ แล้วก็มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่อาร์เนอร์เปลี่ยนเอาเทรนต์ออกนะครับ เขาเคยทำมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับผม ไม่ว่าจะเปลี่ยนแล้วเอาแบดลี่ลงมาตอนที่แบดลี่ยังไม่เจ็บ หรือว่าเปลี่ยนแล้วเอาคอนซ่าลงมาตอนที่เหลือกองหลังแค่ห้าคนครับผม
อืม สิ่งหนึ่งที่อยากจะถามพี่ท็อปครับ ไปดูเรื่องของการได้ประตูตีเสมอของลิเวอร์พูลคือออกซัดครึ่งหลังมา ใช่ไหมฮะนาที สี่สิบเจ็ด ปั๊บหนึ่งลิเวอร์พูลตีเสมอ ถ้าถ้าเป็นตามปกติตามทิศทางที่ฟุตบอลทั่วไปควรจะเป็นก็คือ เมื่อเหลือ สิบ คน โอเค ตอนแรกตามหลังอยู่ ไม่มีทางเลือกจะต้องปลุกตีเสมอ เมื่อตีเสมอได้แล้วนาที สี่สิบเจ็ด เล่นไปสักพัก ถ้าเป็นทั่วทั่วไปตามที่ทุกคนคิดก็คงจะประมาณว่า เมื่อได้ตีเสมอแล้ว สักนาที หกสิบ มันยังไม่มีทีท่าว่าจะได้เพิ่มนู่นนั่น อ่ะ ถอดหน้าออกเติมหลังไหม เกมจะได้ stable จะได้นิ่งหน่อย อย่างน้อยหนึ่งแต้มก็โอเคแล้ว อยู่ในบ้านแต่อาร์เนอร์อาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นเกมรับขนาดนั้น ไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะเล่นเกมรับขนาดนั้นเลย ไม่ได้มีการปรับเรื่องของแท็กติกต่างๆ ที่จะเพลาเรื่องของเกมรุกลงมา ผมเปรียบเทียบเหมือนแมนซิตี้เมื่อวานที่เขานำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ช่วงท้าย ช่วงหลังๆเขาถอดเดอบรอยออก เอาโควาซิชมาเล่นกับบอลเล่นมาเชื่อมบอลถอดตัวรุกออก ถอดโดกูที่เล่นเกมรุกได้ดี ทะลุทะลวงได้ดีออก แล้วก็เอาแจ็คกิริตที่เก็บบอลได้ดีลงมาเล่น ถึงแม้จะตำแหน่งเดียวกันแต่ลักษณะการเล่นต่างกัน ตรงเนี้ยพี่ท็อปมองถึงความต่างของการกล้าได้กล้าเสียหรือว่ามันมันยังไงบ้างเรื่องแท็กติกของอาร์เนอร์ครับ
เรื่องของอาร์เนอร์พี่มองว่าพอตั้งแต่ปรับเอากราฟเฟนเบิร์กมาเป็นเซนเตอร์แล้วก็ไล่ไปจนปลายปลายครึ่งเวลาแรกแล้วก็ที่ทศบอกเริ่มครึ่งหลังมานาทีที่สี่สิบเจ็ดแล้วยิงได้เนี่ยส่วนตัวมองว่าเกมโดยรวมของลิเวอร์พูลเนี่ยดีอยู่แล้วทั้งรับและรุกโดยเฉพาะรับเนี่ยคือพอกราฟเฟนเบิร์กไปคือคือฟูลแลมเป็นบอล direct อยู่แล้วเมื่อวานนี้สิ่งที่ฟูลแลมพยายามทำกับลิเวอร์พูลก็คือเตะไปหลังลายให้วิลสันเตะไปหลังลายให้ตัวหน้าฮิมิเนสมงแล้วก็เปเรล่าหรือใครก็แล้วแต่เก็บบอลจังหวะสองใช่ไหมฮะพอกราฟเฟนเบิร์กจัดการตรงนั้นได้เนี่ยแล้วโกเมสไปยืนตรงฝั่งซ้ายเนี่ยแทนแทนโรเบิร์ตสันเนี่ยแล้วก็จัดการกับวิลสันเนี่ยทุกอย่างมันดูมันดูคือเอาอยู่แล้วมันก็คงจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเปลี่ยนตัวเร็วเกินไปนักหลังจากที่ได้ประตูคือตีเสมอนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องไหลไปจนหกสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับคือคิดว่ามองแบบนั้นมากกว่าเปรียบเทียบกับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้นะครับส่วนตัวก็คือคงจะต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกอย่างมันเป็นแบบที่เป๊ปทำมีการเปลี่ยนตัวแบบที่ทศพูดโกสิตลงมาคุมเกมครองเกม control เกมนะหรือว่ากรีลิชซึ่งเสียบอลยาก เก็บอยู่ริมเส้น ซาวินโยลงมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ามันถูกต้องหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลมันไม่ใช่ความผิดพลาดของทีมมันเป็นสิ่งที่โค้ชเองก็ทำอะไรไม่ได้นั่นก็คือทางนูเยสซึ่งไปเอ่อทางทางนูทางนูเยสซึ่งไปพลาดนะให้อามัด หรือแม้แต่ประตูที่สองเองซึ่งโอเคลิซ่าเปิดดีก็แล้วแต่แต่ว่าจังหวะมันเป็นใจหมดอามัดเตะเข้าไปแล้วไอ้เจ้า เอ่อกวาดิโอก็วิ่งแล้วบอลมันก็ลอดขาดุ้ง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 เข้าไปพอดีทุกอย่างมัน เอาตามตรงก็ต้องบอกว่ามันโชคร้ายนะครับมันโชคร้ายมากๆมากกว่า คือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดหรอกมันถูกต้องแล้วเพราะว่าเกมก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนตัวหรือจนกว่านาทีที่แปดสิบกว่าที่แมนยูจะยิงได้มันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วแมนยูไม่ไม่น่าจะทำอะไรได้อยู่แล้ว นะครับฟุตบอลมันจังหวะมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ต้องชมเชยแมนยูที่สู้ไม่ถอยหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องชมเชยแต่ว่าถ้าในเรื่องของ แท็กติกแก้เกมอะไรนี่ผมว่าแมนซิตี้โชคร้ายมากกว่าที่จะชมว่าอาโมริมนั้นเก่ง อันนี้คือโดยส่วนตัวนะแล้วก็ อามัดก็คือแบก มากกว่า ที่จะต้องชม แท็กติกหรืออะไรก็แล้วแต่ของของทีมปีศาจแดงอันนี้คือบอกนั่นก็คือเมื่อวานนี้แอบเห็นใจทางแมนซิตี้นะแม้ว่าเราจะรู้ว่าแมนซิตี้เป็นคู่แข่งครับ
ผมไปดูการเปลี่ยนตัวของลิเวอร์พูลครับ ก็เหลือบไปเห็นว่า พออย่างที่บอก หกสิบ ไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยน เจ็ดสิบ เปลี่ยนเอาคอนชาลงมาแทนเคอร์ติสโจน ก็ถอดกลางเติมหลังให้หลังอยู่ครบสี่ตัว แล้วก็ถอดกัสโป แพ้เอานูเยสลงมา แต่กลายว่าพอเลือกถอดแบบนี้แล้วโดนประตูนาที เจ็ดสิบสี่ อาจเป็นตลกร้ายเล็กๆว่า <laughs> พอพอเติมให้ทีมมันเหมือนจะ stable ขึ้นก็กลายว่าเสียประตูจำเป็นต้องเร่งเครื่องอีกครั้ง สิ่งหนึ่งที่อาจจะ
คือถ้าไปดูในรายละเอียดอะถ้าไปดูในรายละเอียดคอนคอนซ่าก็ไม่ควรพลาดให้กับกับกับโรบินสันเพราะว่าเขาหันไปมองแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนกับน่าจะบางลายได้แล้วแต่ก็ถูกเบียดไป ไปแล้วก็เปิดเข้ามามันมันไม่ควรจะพลาดลูกนั้นอันนั้นอันนั้นก็มองว่าเป็น เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนกันครับ
นี่กำลังจะถามพี่ท็อปเลยเรื่องของจาเรลคอนซ่าว่า แบบเนี้ยมันจะมีผลกระทบต่อจาเรลคอนซ่าหรือเปล่าครับ เพราะว่าอย่างที่เราได้เห็นว่าเขาเสียตำแหน่งตัวจริงมาตั้งแต่เกมแรกของซีซั่น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังหาโมเมนตัมเดิมๆของปลายซีซั่นที่แล้วไม่ได้เลย แล้วเกมเนี้ยมาพลาดแบบนี้อีกเนี่ย มันจะมีผลกระทบยังไงหรอต่อต่อคอนซ่ามากน้อยแค่ไหนครับ
คือมันมีผลกระทบแน่นอน แต่ว่ามันก็ต้องเป็นบทพิสูจน์ของตัวผู้เล่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถึงตอนนี้คือหรือแม้แต่เรื่องของโรของของโรเบิร์ตสันเองก็ตาม คงไม่มีใครที่จะแบบยืนกระต่ายขาเดียวเข้าข้างได้ เพราะว่าความผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกลิเวอร์พูลมีกองหลังแค่ห้าคน คือพูดตามตรงก็คือถ้าสถานการณ์ที่อย่างโคนาเต้อยู่อย่างเงี้ย หรือซิมิการ์ดอาจจะไม่เจ็บเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ได้ลงตัวจริง หรือว่าโอกาสลงก็น้อยสำหรับคอนซ่า หรือว่าโรเบิร์ตสันก็อาจจะต้องพักซิมิการ์ดก็ต้องเป็นตัวตัวหลักมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้มันเจ็บมันก็ช่วยไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ลิเวอร์พูลต้องต้องระมัดระวัง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเสียตัวผู้เล่นกองหลังมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ถ้าเสียไปเนี่ย คือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวครับ